มันคืออันนี้ราคา เหมือนอมดูราคาสิ เนี่ย อันกี่บาทเอิมดูก่อน ดูก่อนนะ ดู ดูสิทุกคนราคากี่บาท อันนี้น่าจะแพงมากค่ะเพราะมันมีเพชรหมุกหมุก สวยมากใส่แบบนี้ให้โชว์นะคะ ดูนี่สิคะเป็นสวยมากนะ
โอ้สวยมาก สวยมากวิบวับมาก
ว้าวดูสิเห็นไหมกับพี่เวิร์บเลย
มากเลย ลองอันต่อไปสิคะสองอันนี้
ว้าวว้าว ว้าว มันก็ใส่แบบนี้เลยนะคะ
ให้ดูหน่อย โอเคโอเค ลองสองอันนี้หน่อยค่ะ
อันนี้ลองแกะดูสิเฮ้ยดูราคาสิ
อันนี้มุกนะ
น้องๆดูราคาเป็นเออเหมือนมุกมุกสีขาวขาว
อันนี้
เดี๋ยวมาแกะกันเถอะ ลึบ ลึบมันเหล็กนะอันเนี้ยมันเป็นเหล็กเหมือนเข็มมั้ง
อันสีอะไรคะสีสีทองไหมคะสีทอง
มัน เหมือนสีเงินขอทองทองอ่ะ
อ่ะอันนี้สีเงินหรือเปล่ามีสองสีแต่ไม่ต้องแกะสีเงินก็ได้ไหม
ตรงนี้ตรงเงินเงิน
แล้วถ้า
ตรงนี้
สีทองสีทองทองนะ
หมุดหมุดเงิน ตรงนี้สีทองทองทองเงินเงินอ่ะ
อ๋ออ๋อเงินทองทองเงินเงินใส่แล้วเป็นยังไงอะ
ใส่ให้ดูนะ
อ๋อดูแล้วอ๋อ
แต่จะเป็นแบบนี้แบบนี้
อ๋อ นี่เป็นแบบมุกนะอ่ะเดี๋ยวลองแบบอื่น
ผู้หญิงใส่ให้ดูสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยใส่อ่ะแบบอื่นมีแบบไหนอีกคะ อุ๊ยอันไหนที่ชอบ
แบบนี้ คือมันคือ
เอาให้ดูแล้ว อุ้ย
ชอบใช่ไหมคะ
ตกเลย
อันนี้ดูเจ้าก่อนเหมือนลายกระเป๋ามากเลย
อันนั้นเหมือนโซ่เลย
โอ้ มันราคาแพงมากเลยเอิมเพราะทางแกะมันอยู่ไหน มาดูกันเลยว่าทางแกะ
หรือไม่ต้องแกะจะได้เอาอันอื่นให้ดูต่อ
เดี๋ยวดูนะเดี๋ยวแกะให้ดู
เอาอันอื่นให้ดูต่อ
นะครับมันจะแกะตรงนี้นะครับ ดึ๊บแล้วก็จะเป็นจึ๊บ ดูสิเลยละกัน โอ้ดูว้าว
ใครสนใจไหนทำยังไง
ดูสิเห็นไหมทอง
อ๋อ
ว้าวมันลายกระเป๋าสวยเดี๋ยวใส่ให้ดูสิผู้หญิงใส่ให้หน่อย
โอเคค่ะ ได้ได้
แบบนี้นะคะ
ต่อไปมีอันไหนที่ชอบคะ
ไม่ค่อย ผู้หญิงใส่อันนี้ให้ดูหน่อย
อันนี้อันนี้
นะ นะ ประมาณนี้เป็นยังไงบ้างเดี๋ยวดูก่อน
ถ้าใครสนใจไหนให้ทำยังไงคะ
อ๋อก็ให้กดไลค์กดแชร์กด
แคปหน้าจอ
subscribe ไง
แล้ว ให้แคปหน้าจอมาเลยไหมว่าอันไหนที่ชอบได้ไหมคะ
อ๋อ อ๋อได้ครับ
แคปหน้าจอบอกเลยให้แคปหน้าจอเลยว่าชอบอันไหน
โอเค
แคป
แล้วก็อันนี้จะไปแจกทุกๆคนเลย ถ้าใครชอบไปไหนก็จะแจกทุกค
โอเคโอเค
น ต้องไปเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องบอกว่าชอบตรงไหน
ขอดูขอดูลายต่อไปเลยได้ไหม
กดไลค์ กดแชร์ โอ้ได้เลยนะครับ
นี่ค่ะ อันนี้ลาย
กดไลค์กดแชร์อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยแล้วก็ดูนี่นะคะโอ้มันมีตรงนี้ด้วยเออ ว้าวแบบนี้นะครับ
ไหน
แล้วก็ผู้หญิงใส่จะเป็นแบบไหน ปุ๊บแบบนี้
โอเคอันต่อไปนี่สีอะไรคะสีดำเลย
ว้าวสีดำสีพองหมุดหมุด สีดำหมุดนะ
หมุดเลยหมุด
หมุดเป็นหมุดแล้วก็จะแตะตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเริ่มได้ เออมันก็จะแกะตรงนี้เหรอเห็นแล้ว พลิกด้านไปด้านนี้ก่อน
อ่ะให้ชอบชอบลายไหนให้แคปหน้าจอเลยนะคะ
ใช่
แคปเลยค่ะแคปเลย
แล้วก็แกะตรง
แล้วส่งส่งมาทางไหนคะส่งมาทางไลน์นะ
นี้ โอเคใช่ครับก็จะชอบอันไหน
ใช่ แล้วโอนเงินโอนเงินเข้าธนาคารเลยนะคะ
ใช่แล้วก็ฉีก
บอกเลยอาเชอร์บอกเลยโอนเงินเข้าธนาคารด้วย
โอนเงินเข้าธนาคารด้วยนะคะ
ชื่ออะไรคะชื่อชื่อ ชื่อบัญชีของใครคะให้ชื่อบัญชีใคร
อืม
อาเชอร์หรือว่าของใครดี
อ๋อของทุกๆคน
โอเคอ่ะอ่ะเอาเอาลายต่อไป
ทุกคนชื่อว่าอะไรบ้าง
อ่ะอ่ะอ่ะ
ส่งมาตรงไลน์เลยนะ
โอเค อ่ะไหนดูลายนี้ชัดๆหน่อย
ว้า
หันดูด้านดิ
ว
ไม่ใช่ดูลาย
ว้า วว้าวว้าว
อ่ะอ่ะต่อไปนะคะลายไหนอีก
เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ
ไหนไหน
แล้วก็ผู้หญิงใส่จะเป็นแบบนี้
ขอลายอีกลายหนึ่งอ่ะอันนี้ลายสวยมาก
อืม
อันไหนสวยมากนะอุ้ยนู่นอันที่สวย
ตรงไหน
อยู่ตรงนั้นตกอยู่ เอามา
สองอันนี้
ไหนไหนอันไหนสวย
แล้วมาแกะอัน
คิดว่าอันนี้เป็นแบบไหน
นี้ก่อนนะครับ
เอาชอบอันไหนคะ
ว้าวอันนี้อันอันนี้ชอบมากกว่าว่าเราชอบอันนี้มากกว่า
คิดว่านี้เป็นยังไง เหรอ เอาอันนั้นรู้แล้วว่าชอบมาก
อันนี้ก็ชูสวยที่สุดนะครับเป็นฟูฟูนุ่มนุ่มตรงนี้
ชอบที่สุด รู้แล้ว แล้วจะขายไหมถ้าเกิดสวยสุดเนี่ย
เชม
ถ้ามีคนซื้อแล้วทำไงอะ
เอามายังยังไม่ขายเลยแล้ว
อ่ะ
ถ้าทุกทุกคนชอบถ้าทุกทุกคนชอบมันก็ต้องมาอยู่นี่เดี๋ยวถ้าถ้าใครชอบบ้านนี้ก็ต้องมาอยู่บ้านนี้ก่อนพักแล้วเราจะให้
อ่ะ อ่ะ
แบบผมฝากไปทีละอันเลย
แล้วอันนี้อ่ะอันนี้
เออ
อันนี้ไม่ต้องแกะก็ได้เอาอันอื่นมาเลยแหละ
เดี๋ยวอันนี้อย่าเพิ่งส่งในการ์ตูนนะเดี๋ยวโซบายโซอี้อ่ะ
โอเคโอเคอันนี้อันนี้อ่ะ
เอิม
เอาดูลายอื่นต่อเลยได้ไหมคะ
ผมไม่อยากให้เห็น